ขอต้อนรับเข้าสู่ไพรนารี ก่อนฟังคลิปนี้ ช่วยกดถูกใจ คอมเมนต์ทักทายกับไพรนารีด้วยนะคะ ทับที่ผีหวง โดยไตรโศกนาริมนาน ที่รัก คุณว่าที่นี่ดีไหม ราคาไม่แพงด้วยนะ แถมยังอยู่ใกล้โรงพยาบาลด้วย เอาไว้เวลาคุณคลอดเจ้าตัวเล็กจะได้สะดวกไง นิธิ ถามพัชรี ภรรยาท้องแก่โดยน้ำเสียงสดใส ขณะนี้ทั้งคู่กำลังมองหาที่อยู่ใหม่ ซึ่งหมายใจจะให้เป็นเรือนตายของตน เพราะปัจจุบันการเช่าเขาอยู่นั้น ทั้งคู่เริ่มมองเห็นแล้วว่า เป็นการนำเอาเงินไปทิ้งเปล่าๆ เดือนละเกือบหมื่นบาท พัชรีมองดูป้ายประกาศขายบ้าน พร้อมที่ดินที่นิธิยื่นให้ หลังจากพิจารณาอยู่ครู่ใหญ่ เธอก็พยักหน้าน้อยๆ ยิ้มละไมออกมา ก็สวยดีนะคะ อีกอย่างราคาก็ไม่แพงเหมือนที่คุณว่าด้วย ถ้าคุณคิดว่าดี ฉันก็โอเคค่ะ พัชรีตอบ เมื่อเห็นว่าภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก ไม่ขัดข้องประการใดกับสิ่งที่ตนเสนอ วันรุ่งขึ้น นิธิจึงนำครึ่งหนึ่งของเงินเก็บไปทำการซื้อบ้านหลังนั้น และเจียดเอาเงินเก็บที่เหลือบางส่วนมาจัดการซ่อมแซม และตกแต่งบ้านให้น่าอยู่ เพื่อต้อนรับภรรยาและสมาชิกใหม่ ที่จะลืมตาดูโลกในไม่ช้า รอเวลาเพียงเดือนกว่าๆ ทั้งคู่ก็ย้ายเข้าของเข้ามาอยู่อย่างบ้านใหม่อย่างสมใจอยาก การดำเนินชีวิตก็เป็นไปอย่างปกติสุข เฉกเช่นกับคู่ผัวตัวเมียทั่วไป กระทั่งเรื่องราวความน่ากลัว เริ่มจะฉายแววให้เห็น คืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งคู่หลับไหลด้วยความสุข ด้วยธรรมดาของคนท้อง พัชรีสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึก เพราะเกิดปวดท้องเบา นางไม่อยากปลุกผัวรัก เพราะเห็นว่าเขากำลังนอนหลับ เนื่องจากกลางวันก็ทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อย แม้เขาจะบอกว่าหากกลางค่ำกลางคืนจะลุกเหินเดินไปไหน ให้ปลุก เพราะความเป็นห่วง แต่พัชรีก็เห็นว่าระยะทางจากห้องนอนไปห้องน้ำไม่ได้ไกลเท่าใดนัก เธอสามารถเดินไปเองได้โดยสะดวก จึงตัดสินใจยักแย้ยักยัน ลุกจากเตียงนอนไปอย่างลำบาก เพราะเกะกะท้องที่โยใหญ่และโตขึ้นขนาดเจ็ดเดือน จังหวะที่เปิดประตูห้องออกมา เธอก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อเห็นมีเงาของใครคนหนึ่ง วิ่งผ่านหน้าไปในระยะประชิด เธอถอยหลังกรุดทันที เพราะคิดว่านั่นคือขโมยหรือเปล่า แต่เงียหูฟังดูครู่ใหญ่ก็ยังเงียบ คิดไปว่าตนเองคงตาฝาด จึงเดินไปเข้าห้องน้ำที่อยู่เยื้องออกไปทางด้านซ้ายมือ ขณะที่พัชรีกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่นั้น เสียงร้องไห้คร่ำครวญก็แว่วมาให้ได้ยิน เธอสะดุ้งใจเล็กน้อยว่าใครกันนะ มาร้องไห้ในเวลานี้ จะว่าเป็นเสียงจากด้านนอกก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะบ้านของเธอเป็นบ้านสองชั้น และเป็นบ้านปูนทั้งหลัง อีกทั้งห้องนอนและห้องน้ำที่เธอนั่งทำธุระอยู่นี้ ก็อยู่ถึงชั้นสอง เสียงร้องไห้จากคนภายนอกไม่น่าจะดังมาได้จนได้ยินชัดเจนขนาดนี้ เสียงดังมันก้อง ราวกับว่าอยู่ใต้ตัวบ้าน และยังอยู่บนบ้านชั้นสองนี่เอง คิดได้เช่นนั้น พัชรีก็บังเกิดอาการหนาวสะท้านขึ้นมาในหัวอกอย่างยากจะหักห้าม ใจหวนนึกไปถึงเงาวูบ ที่วิ่งตัดหน้าเธอเมื่อครู่ หรือทั้งเงาและเสียงจะเป็นสิ่งลี้ลับที่ไม่ใช่คนกันแน่ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นทำไมถึงยังสามารถสิงสู่อยู่ที่นี่ได้ ก็เมื่อครั้งแรกที่เข้ามาอยู่ เธอและผัวรักก็นิมนต์พระมาทำบุญบ้าน และพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อขับไล่สิ่งไม่ดีไปแล้ว ถ้าเป็นผีจริง ทำไมถึงยังอยู่ กำลังคิดอะไรเพลินๆ เธอก็ต้องสะดุ้งโยง เมื่อลูกบิดประตูห้องน้ำขยับเหมือนมีคนพยายามบิดจากด้านนอก อีกทั้งยังมีเสียงเคาะประตูรัวๆสองสามครั้ง เธอปิดปากเงียบด้วยความตื่นกลัว เหงื่อการแตกพลักใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอก คุณ คุณอยู่ข้างในหรือเปล่า เสียงนิธิร้องถามด้วยความเป็นห่วง พัชรีเมื่อรู้แน่ชัดว่าคนที่พยายามเปิดประตูและเคาะประตูเมื่อครู่เกิดจากผัวรักก็ถอนใจ และร้องตอบออกไป ก่อนจะจัดผ้าผ่อนให้เรียบร้อย แต่เมื่อเธอเปิดประตูออกไปก็พบเพียงความว่างเปล่า และอากาศที่เย็นเหมือนอยู่ในตู้แช่ นั่นทำให้เธองงระคนตกตะลึงจนตัวชาดิก เธอรีบเดินตรงไปยังห้องนอน และพบว่านิธินอนหลับสนิทอยู่บนเตียง พัชรีหน้านิ่งตาเลิกลัก เพราะคิดไม่ตกว่าเหตุการณ์เมื่อครู่นั้นมันคืออะไรกันแน่ เสียงผัวรักที่ร้องเรียกอยู่นอกห้องน้ำเมื่อครู่นั่นใช่นิธิจริงหรือไม่ แล้วเหตุใดเขาจึงกลับมานอนอุตุอยู่บนเตียงได้ไหวเพียงนี้เล่า ในขณะที่เธอกำลังยืนเหงื่อตกแตกพลานอยู่นั้น จู่ๆเธอก็ได้สัมผัสถึงใครบางคนที่ยืนอยู่เบื้องหลัง ไอเย็นที่หนาวจนจับขั้วหัวใจ ลมหายใจที่รดอยู่ตรงต้นคอ นั้นแสดงให้เห็นชัดว่า ด้านหลังของเธอมีคนยืนอยู่ชนิด ตัวแทบติดกัน พัชรีกลั้นหายใจกลับไปมอง คิดว่าเป็นไงเป็นกัน ดูให้มันรู้ไปเลยว่าเป็นอะไรกันแน่ แต่เมื่อหันกลับไปก็พบเพียงแค่ความว่างเปล่าของความมืดสลัว ไม่มีใครยืนอยู่ทั้งนั้น พัชรีถอนหายใจยาวอย่างโล่งอก แต่ก็สบายใจได้เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น เพราะสายตาเหลือบไปเห็นเงาของคนที่มุมห้อง เงานั้นคราแรกก็นั่งกอดเข่าคุดคู้อยู่ในมุมมืด แต่แล้วก็ต้องค่อยๆยืดตัวขึ้น ยืนตรงและก้มหน้านิ่ง คนคนนั้นอยู่ในชุดคลุมสีขาว หม่นและขาดวิ่น ผมเผ้าที่ยาวรุงรัง จนปิดหน้า ปิดตา บ่งบอกให้รู้ลักษณะว่าเป็นผู้หญิงเป็นแน่ น- น- นั่นใครน่ะ พัชรีกระซิบถามเสียงสั่น ร่างในชุดคลุมไม่ตอบ แต่เริ่มกระตุกน้อยๆ เหมือนคนเป็นสันนิบาตและค่อยๆก้าวมาหาเธออย่างช้าๆ ฉ-ฉ-ฉันถามว่าเป็นใคร พัชรีร้องถามขึ้นอีกครั้ง โดยน้ำเสียงที่ดังกว่าเดิม ร่างนั้นหยุดกึกแล้วก็หัวเราะออกมาเสียงแหลม ก่อนที่พัชรีจะคิดอะไรต่อ ร่างในผ้าคลุมสีขาวนั้นก็พุ่งเข้าหาเธออย่างรวดเร็ว โดยอารามตกใจ เธอกรีดร้องลั่น พร้อมกับล้มหงายหลังฟาดพื้นและสลบไป มาสะดุ้งตื่นเอาตอนเช้าตรู่ แสงแดดยามเช้าลอดผ่านช่องหน้าต่าง มากระทบยังเปลือกตา พอลุกขึ้นได้ พัชรีก็เอะอะ กรีดร้องดังลั่น จนนิธิที่อยู่ข้างๆ ต้องขยับตัวเรียกสติ คุณเป็นอะไรไป นิธิถามด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นว่าเมียรัก ตัวสั่นหน้าซีดเป็นไก่ต้ม พระ พระผีค่ะ เมื่อคืนฉันเจอผี พัชรีตอบเสียงตื่น สั่นเครือ แววตามีความหวาดกลัวอย่างถึงขนาด ได้ยินเช่นนั้น นิธิก็ตีหน้างง พัชรีเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ผัวรักฟัง พอฟังเรื่องราวจบ นิธิก็แย้งบอกว่าเธอคงฝันร้าย เพราะจากที่พัชรีเล่า เธอสลบสไลอยู่กับพื้นห้อง แต่รุ่งเช้าเมื่อนิธิตื่นขึ้น เขาก็พบพัชรีนอนอยู่บนเตียงตามปกติทั่วไป อีกทั้งยังหลับไหลอย่างปริ่มสุข จนกระทั่งสะดุ้งตื่นมาเมื่อครู่นี้เอง พัชรีได้ฟังก็สับสน ว่าตกลงเหตุการณ์ที่พบเจอนั้นเป็นเพียงความฝันอย่างนั้นหรือ แต่มันเหมือนจริงเกินกว่าจะมองข้าม ความไม่สบายใจยังเกาะกินเธออยู่อย่างไม่ห่างหาย วันนั้นเป็นวันหยุด เพื่อความสบายใจของเมียรัก นิธิจึงชวนเธอไปทำบุญที่วัดใกล้บ้าน พัชรีตั้งสติ ตั้งจิตอธิษฐาน แผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร และสัมภเวสี ไม่ว่าที่เธอพบเจอเมื่อคืนที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องจริงหรือความฝัน เธอก็ขออุทิศส่วนกุศลให้โดยไม่มีประมาณ หวังเพียงเพื่อให้ผู้ที่ได้รับถึงแก่ความสุขพ้นจากความทุกขเวทนาที่เป็นอยู่ มันเป็นที่ของเขา เขาหวงนะโยม ขณะที่ทั้งสองเดินลงจากศาลา พระรูปหนึ่งซึ่งกวาดลานวัดอยู่เอ่ยทักขึ้น สองผัวเมียพากันชะงักงันทันที อะไรนะเจ้าคะหลวงพ่อ พัชรีเอ่ยถาม ที่ของใครเขาก็หวงเป็นธรรมดา เมื่อมีผู้อื่นมาอยู่ย่อมไม่พอใจ หมายความว่ายังไงครับหลวงพ่อ ที่ ที่ของใครครับ นิธิถามย้ำเพราะไม่เข้าใจในคำพูดของพระรูปนั้น แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับใดๆ เพิ่มเติมอีกจากพระรูปนั้น ท่านเพียงแต่มองคนทั้งสอง โดยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความกรุณายิ่ง ฝ่ายพัชรีเมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็ตีความเอาจากเรื่องแปลกๆ ที่เธอพบเจอเมื่อคืนวาน ดังนั้นจากที่ตอนแรกไม่สบายใจอยู่แล้ว พระองค์เจ้ายังมาทักท้วงเช่นนี้ มันจึงแปลเปลี่ยนเป็นความกังวลอย่างหนัก ฉะนั้นเธอจึงพยายามขอร้องให้นิธิผัวรักย้ายออกจากบ้านหลังนั้นเสีย เราซื้อบ้านหลังนี้แล้วนะที่รัก เราสิเป็นเจ้าของ ผีเผลอที่ไหนจะมาเป็นได้ล่ะ ถ้ามีพวกมันก็ต้องเกรงใจเรา นิธิบอกตามวิสัยของคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้ แต่นั่นไม่ได้ทำให้พัชรีรู้สึกสบายใจขึ้นเลยแม้แต่น้อย เมื่ออ้อนวอนผัวไม่สำเร็จ จะให้ทนอยู่กับความหวาดระแวง เธอก็เห็นว่าไม่เข้าท่า ที่สุด พัชรีจึงขอย้ายกลับไปอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัด โดยตอนแรกเธอบอกให้นิธิตามไปอยู่ด้วย แต่ด้วยว่าหน้าที่การงานของนิธิ นิธิจึงไปไม่ได้ สุดท้ายจึงมีเพียงเธอที่กลับบ้าน ทิ้งให้นิธิอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นเพียงลำพังเพียงคนเดียว คุณคะ ฉันเป็นห่วงคุณนะ ถ้าเป็นไปได้ขายบ้านหลังนั้นเถอะ เราหาที่ใหม่ก็ได้ พัชรีบอกขณะที่มาส่งนิธิขึ้นรถที่บขส ทางด้านผัวรักก็โอบกอดเมียด้วยความเสน่หาสุดซึ้ง พลางปลอบใจว่าไม่เป็นไร เขาจะอยู่บ้านหลังนั้น เพราะตั้งใจจะใช้ที่นั่นเป็นเรือนตาย และเมื่อพัชรีคลอดลูกแล้ว เขาจะรับเธอไปอยู่ด้วย รับรองว่าไม่มีเรื่องอะไรต้องให้กังวลอีก หลังจากที่แยกกับนิธิ พัชรีก็ใจคอไม่สู้จะดีนัก เธอจับเวลาดูเอาว่าผัวรักน่าจะเดินทางกลับถึงที่พักแล้ว จึงโทรหาเพื่อสอบถามความเป็นไป ผลปรากฏว่านิธิอยู่บ้านเรียบร้อยแล้วดังคาด และยังอยู่ดีไม่มีอะไรผิดปกติ ทั้งสองขาดการติดต่อกันเกือบอาทิตย์โดยว่าโดยงานของนิธิค่อนข้างยุ่งเขามูมานะทำงานอย่างหนักเลิกงานเวลาปกติก็ทำโอทีต่อโดยว่าเวลานี้เขาอยู่เพียงลำพังเมียอยู่บ้านแม่ใหญ่ของเขาจึงหมดห่วงสามารถทำงานล่วงเวลาได้โดยไร้กังวล จนกระทั่งหลังจากอาทิตย์หนึ่งที่พัชรีโทรหาผัวรักเพราะเป็นห่วง นิธิรับสายโดยน้ำเสียงที่แสดงอาการอิดโรยเป็นอย่างมาก ที่รักคุณไม่สบายหรอคะทำไมเสียงคุณดูแย่จัง ก็นิดหน่อยนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยยังไงผมขอนอนหน่อยนะ นิธิบอกแล้วก็วางสาย หลังจากนั้นเขาก็เงียบหายไปเป็นอาทิตย์พัชรีรอโทรศัพท์จากผัวรักแต่ก็ไร้วี่แววโทรไปก็ไม่รับสายหนักๆเขาก็ปิดเครื่องเอาดื้อๆนั่นทำให้เธอกังวลไปต่างๆนานาแต่จิตใจของเมียท้องแก่เรื่องที่เป็นไปในทิศทางนี้เธอไม่ได้คิดถึงเรื่องผี กลับคิดไปว่าผัวแอบนอกใจซุกใครไว้หรือเปล่า ที่สุดเมื่อติดต่อกันไม่ได้เป็นเวลานานเธอจึงบอกให้ญาติพาไปดูนิธิที่บ้านหลังนั้น ในใจเธอนั้นร้อนรุ่มคิดว่าผัวนอกใจจริงๆก็จะตัดขาดกันเสียวันนี้เลย อีกทั้งญาติพี่น้องก็คอยเป่าหูทุกวัน ว่าผัวรักของเธอนั้นทำท่าจะทิ้งเธอกับลูกไปมีคนใหม่ ไม่นานพัชรีและญาติก็มาถึงบ้านที่เธอและผัวซื้อไว้ในเวลาพลบค่ำ เธอร้องเรียกอยู่นานแต่ก็ไม่มีเสียงตอบแต่ไฟในตัวบ้านก็ยังเปิดอยู่แวบหนึ่งเธอมองไปเห็นเงาของผู้หญิง คนหนึ่งเดินผ่านหน้าต่างตรงชั้นสอง นั่นทำให้พัชรีโกรธจัด ปักใจว่าผัวนอกใจจริงๆแต่อย่างไรเธอก็ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา เธอจึงให้ญาติที่ไปด้วยงัดประตูเข้าไปในบ้านทันทีที่ประตูเปิดออกกลิ่นสาบสางก็ปะทะเข้ากับจมูกจนคนทั้งหมดต้องผงะถอยออกมา มวลอากาศภายในบ้านมันอึดอัดเย็นเยือกพิกล จากคราแรกเธอแค้นใจผัวเพราะเห็นเงาผู้หญิงเดินอยู่ในบ้าน จิตใจกลับกลายเป็นความห่วงหา กังวลใจกับความปลอดภัยของนิธิขึ้นมาทันทีเธอร้องเรียกผัวพร้อมกับเดินขึ้นไปชั้นสองโดยมีญาติตามไปด้วย ตัวบ้านเหมือนไม่ได้รับการดูแลมาระยะหนึ่งฝุ่นเริ่มจับตามพื้นเพราะไม่ได้ปัดกวาดเช็ดถู พัชรีเดินไปถึงห้องนอนที่ปิดสนิทอยู่ กลิ่นเหม็นเน่าเริ่มโชยออกมาทีละน้อยตอนนี้เธอเริ่มใจไม่ดีแล้ว ลองบิดลูกบิดดูปรากฏว่าห้องล็อกจากด้านใน เธอร้องเรียกชื่อนิธิหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับ ที่สุดจึงให้ญาติพังประตูเข้าไปอีกครั้ง เมื่อประตูเปิดผลัวออก ภาพที่เห็นทำให้คนทั้งหมดต้องตกตะลึงตาค้าง ร่างของนิธิผูกคอตายกับขื่อห้องที่ถูกรื้อฝ้าออก สภาพที่เน่าอืดเต็มที บอกได้ว่าตายมาหลายวันแล้ว พัชรีเป็นลมล้มพับทันที เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาก็เอาแต่ร้อง ร้องไห้คร่ำครวญ เพราะคิดว่าเรื่องที่เจอคงเป็นแค่ความฝัน แต่มันก็ไม่อาจจะหนีพ้นความจริงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาสอบปากคำ คำถามว่าก่อนตายนิธิเคยตัดพ้ออะไรให้ฟังหรือไม่ เขามีเรื่องไม่สบายใจหรือเปล่า นั่นเป็นการยืนยันว่าผัวรักของเธอได้จากไปแล้วจริงๆ เธอปฏิเสธทุกอย่างจากใจจริง เพราะตลอดเวลาที่คุยกับนิธิ จวบจนกระทั่งครั้งสุดท้ายที่คุยกันนั้น เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องราวที่ทำให้ไม่สบายใจเลยสักครั้ง แล้วเหตุใดเขาจึงคิดสั้นทิ้งเธอและลูกไปเช่นนี้ หลังจากเสร็จสิ้นงานศพของนิธิ พัชรีหวนไปที่วัด ซึ่งเธอกับนิธิเคยทำบุญอีกครั้ง เมื่อพบพระรูปที่ทักเธอในครั้งนั้น จึงเอ่ยปากถามเพื่อหาความจริง เรื่องบางเรื่องอย่ารู้เลยนะ จำไว้แค่ว่าที่ไหนอยู่ไม่ได้ ก็อย่าฝืนอยู่ มันไม่ใช่ที่ของเรา เมื่อไม่ได้รับคำตอบที่เป็นชิ้นเป็นอันจากพระสงฆ์ซึ่งเป็นความหวัง เธอจึงลงมือสืบหาความจริงเอาจากคนแถวนั้น แรกๆก็ไม่มีใครอยากบอก ไม่มีใครอยากเล่า แต่เมื่อเธอขอร้องอ้อนวอนบอกว่าผัวรักเธอเสียไปแล้วในบ้านหลังนี้ ได้โปรดเถอะช่วยบอกเรื่องราวทุกอย่างให้เธอรับรู้ด้วย ที่สุดความจริงที่น่าสะพรึงก็เปิดเผย ชาวบ้านคนหนึ่งเล่าว่า ที่ดินซึ่งบ้านหลังนี้ปลูกทับไว้ เมื่อก่อนเคยเป็นที่ทิ้งศพของผู้ร้าย และผู้มีอิทธิพล ตรงนั้นเคยเป็นบ่อน้ำกว้าง จะมีคนพบศพคนถูกฆ่าจากที่อื่นมาทิ้งเอาไว้ ปีหนึ่งก็หลายครั้ง จนกระทั่งมีนายทุนมาควานซื้อที่ และได้ที่ดินผืนนั้นไปด้วยราคาที่ไม่สูง เขาจัดการถมที่และสร้างบ้านขึ้นหลายหลังเพื่อขายและให้เช่า แต่ไม่ว่าใครที่มาอยู่ก็มีอันต้องย้ายออกไปทุกราย ถ้าฝืนอยู่ก็จะเจ็บป่วยมีอันเป็นไปเหมือนนิธิ ชาวบ้านคนนั้นยังบอกอีกว่า ตอนที่นิธิมาดูข้อมูล เขาก็บอกไปแล้วว่าบ้านหลังนั้นไม่ดี แต่นิธิก็ยังยืนยันที่จะซื้อ เพราะราคานั้นถูกเหมือนได้เปล่า นั่นเป็นสาเหตุที่เขาต้องจบชีวิต เพราะอาถรรพ์จากผีที่สิงอยู่ในบ้านหลังนั้น และอีกหลายหลังในละแวกเดียวกัน โดยชาวบ้านคนนั้นบอกว่า เจ้าที่ของที่ดินผืนนั้นแรง เพราะเป็นผีตายโหง ใครจะมาอยู่ก็ไม่ได้ ต้องทิ้งร้างไว้ให้ภูตผีปีศาจสิงสู่อยู่เท่านั้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ที่ไหนที่คิดว่าไม่ใช่ที่ของตัวเองและอยู่ไม่ได้ก็อย่าฝืน เพราะหากฝืนไปแล้ว อาจจะเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคนที่คุณรักก็เป็นได้ และเรื่องราวทับที่ผีหวงก็จบลงเพียงเท่านี้